สวัสดีครับวันนี้นานาเซคันด์แฮนด์จะพามาดู ตู้เก็บเอกสารมือสองนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตู้เหล็กนะครับ จะมีล้อเลื่อนด้านล่างด้วยสามารถ เลื่อนไปเลื่อนมาได้สะดวกนะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ ทำให้ไม่ต้องมานั่งยกย้ายอะไรนะครับ เหมาะสำหรับที่จะไปไว้ในออฟฟิศไว้เก็บเอกสารที่ต้องแบบ เลื่อนไปเลื่อนมาหรือว่าจะเอาไปเก็บ โฉนด เก็บเอกสารสำคัญก็ได้นะครับหรือถ้าท่านใดเป็นช่างก็ สามารถเอาไปเก็บเครื่องไม้เครื่องมือได้นะครับ งานเหล็กนี่คือ เกรดดีเลยนะครับอย่างหนา ไม่ใช่เหล็กบางนะครับเดี๋ยวผม จะเปิดให้ดูอันนี้เป็นล็อกกุญแจได้นะครับ ล็อกได้หมด นี้ลิ้นชักตัวหนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามอันนี้ก็ จะเก็บของได้เยอะ สำหรับตำหนิก็จะมี เป็นร่องรอยการใช้งานทั่วไปเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูชัดๆเป็นบางจุดนะครับ ส่วนข้างบนนี้ไม่มีอะไร ข้างบนนี่ก็วางของ ได้อีกนะครับ ราคาไม่แพงนะครับราคาดูใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ของเหลืออยู่5ตัวครับ ท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยครับ